สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง Eat Together กินด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็จะนำเสนอเมนูหมูหวานแบบโบราณนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะคะว่าทำยังไงได้บ้างนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำหมูนะคะ อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงนะคะ เราเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นเป็นแบบ เราเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แบบพอดีคำนะคะ ก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะ อ่า หลังจากที่เราหั่นหมูเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทยนะคะ นำไปโขลกหยาบๆนะคะ แล้วก็ปรุงรส อ่า เพิ่มสีสันนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ อ่า แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะคะ ซอสหอยจะใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้รสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ส่วนน้ำตาลเรายังไม่ต้องใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเมื่อเข้ากันแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ค่ะ ช่วงของการรอการหมักหมูเนี่ย เราก็จะไปเตรียม อ่า หอมซอยนะคะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ นำมาซอยเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก หัวนะคะ หลังจากที่เราหั่นหอมซอยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หมักหมูเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนก็นำหอมซอยที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปเจียวให้หอมนะคะ เจียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งหอมแดงเปลี่ยนสีจนหอมนะคะ ช่วงนี้เราก็ไปเตรียมน้ำน้ำตาลปี๊บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเคี่ยวในขั้นตอนนี้นะคะ
เอาหอมซอยนะคะมาผัดให้หอมนะคะให้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเรา
เจียวไปเรื่อยๆนะคะ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
ก็ตอนนี้หอมซอยหอมแดงเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อให้มีสีสันอีกสักนิดนึงนะคะ ก็เจียวไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปเลย
ตัวน้ำตาลปี๊บตัวนี้จะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็มีความหวานนำนะคะ
เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย
แต่ว่าท่านใดที่ไม่ชอบหวานมากก็อาจจะลดสัดส่วนลงได้นะคะ
พอมันไฟคนไว้นะคะว่าน้ำตาลจะไม่แน่
เราจะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลเริ่มมีความเหนียวนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ
น้ำตาลละลายหมดแล้วเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะก็ใส่หมูลงไป
จากนั้นเราก็จะใส่หมูที่เราหมักเนี่ยลงไปผัดนะคะ
ผัดต่อจนหมูสุกนะคะ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมูเราสุกดีนะคะ
ไปนิดเดียว เพื่อเพิ่มสี หมูกระโดด ใช้ไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ เพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะคะ
อ่า อันนี้หมูเริ่มสุกทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันแห้งนะคะ ไม่ต้องแห้งมาก แต่ว่าก็ไม่ให้มีน้ำเหลือเยอะนะคะ อ่า อันนี้ก็น่าจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ
หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สละ
เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ
นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูหวานแบบโบราณนะคะ ก็จะมีความหวานแล้วก็เค็มนะคะ แล้วก็จะมีตัวกลิ่นหอมของตัวหอมเจียวนะคะ ก็เอาไปทานกับข้าวร้อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ร้อยค่ะ